แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะ ใครก็ไม่รู้อีกแล้วนะผมวันนี้เรากลับมาในเกม Minecraft ลงกับโลก hardcore และแน่นอนฮะว่าตอนนี้คือ เกมคือโหลดแบบช้ามากๆนะผมแล้ววันนี้เราอยู่กับ Happy ghast นะผม ใช่ผมเราอัปเกรดจากที่แห่งเดิมไปอะไรมากๆหลายอย่างเลย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางออกจากที่นี่แล้วผมเริ่มเก็บของมาหลายอย่างแล้ว อันนี้ผมไม่เก็บนะ ก็จะมีของประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บนะเดี๋ยวผมพูดแรงไม่ได้นะเดี๋ยวแม่งมีคนด่ากูอีกนะอยู่ตอนนี้ผมอยู่บนรถทัวร์นะผม อยู่บนทัศนศึกษานะตอนนี้ใกล้ถึงโรงเรียนละ เกตกัน วันนี้เราจะมายิงสุเกตกันนะครับ แล้วอยู่กับผม เอาเพื่อนหลุดแล้วนะเนี่ย ไม่อยู่กับผมยิงสุเกตเกมมิ่งนะ กับอันนี้ มาเขต
แป๊บนึงกินอาหารเช้าก่อน
วันนี้
เดี๋ยว มึงดู
ว้าว รถ หัวที่สุดในโลก อันนี้เร็ว
โหจังเลย
จะฆ่ามันเกลียดมัน ปักหัวควายตัวหนึ่งเยี่ยม ตาย
มันไม่ได้เยี่ยมธรรมดามันโคตรซุปเปอร์โคตรพ่อโคตรแม่โคตรปู่โคตรย่าโคตรตาโคตรยายโคตรกมาโลห้าหกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เขามาโดห้าหกสิงโตเวยอะไรเหี้ยอะไรโดนปัญญาอ่อนอะไรอะไรไม่รู้ห้าหก
ตาย เมื่อไหร่ไอ้พี่แก๊สหัวควายนี่มันจะมาหากูสักทีวะเนี่ยเอ้ย
มึงจะไปด่าให้เป็นแกะเราทำไมอ่ะ
เอ้ยกูอยู่นี่มาหากูเร็ว มาหากูโอ้ยมึงจะล่วงอะไรนักหนาเนี่ย แล้วดู Happy ghast มันก็ไม่มาว้า กว่าจะทำได้เวนแก๊สมึงอยู่ไหนของมึงเนี่ยเร็ว
เล่นไม่ชวนเราอีกแล้ว
ไอเขตอยู่ไหนของมึงข้างหน้าอยู่ไหนของมึงมึงอยู่ไหนของมึง
มันกำลังผูกเชือกอยู่
อยู่ไหนของมึงอยู่ไหนของมึง
งามด้วย
เขตฝากขุด obsidian ให้กูหน่อยได้ไหม
ในลักกี้
obsidian นี่เราเอาไปไหมเขต obsidian สำคัญนะเว้ย
สำคัญยังไงวะ
ก็ถ้าเราไม่มี obsidian อะ
รอบหน้า
การร้าย อย่าเพิ่งมึงใช้ pickaxe เหล็กขุดไม่ได้
โอ้ย ก็เหล็กมึงขุดทั้งเกาะไปแล้วแหละแล้วบางอย่างกูก็ให้มึงไปแล้ว
โอ้โหขุดหินอย่างช้าเลยมันจะขุด obsidian ได้ไหมเนี่ย
แม่ทรงจะไว้สักนี่นะ
มาเดี๋ยวเรามาขุด obsidian กันท่านผู้ชม นี่เป็นเรื่องที่แย่มากเขตฝากขึ้น Happy ghast ให้กูหน่อยขึ้น Happy ghast กูหน่อยเขต
เออ
ขึ้นมาให้ Happy ghast กูที ขึ้นได้ไหมเนี่ย
หนู
โอเคเขตอย่าบินมันไปไหนนะเดี๋ยวกูจะทำการนี้ก่อน
เชี่ยเลย
เออกูเร็วเออได้แล้ววู้ แต่หิน obsidian กูหลายๆอันหายไปไหนวะเกตแป๊บนึงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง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 ทำอะไร open เนี่ยกูเจอ obsidian ละ โอเคพร้อม3 2ไปเลยเดี๋ยวเขตเดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับอยู่นิ่งๆเขต
แป๊บนึงนะกูขอลงไปเก็บของก่อนลืมของบางอย่าง ลงไปเอาไว้
เออมึงเอาลงไปเอาเลยลงไปเอาเลย
แล้วกูจะตายไหมเนี่ย
นี่ก็โดดลงไปตรงบ้านนี่เพื่อนโดดลงไปตรงบ้าน
โอเคไม่ตาย คุยแล้วกู
แล้วก็เกิดความหัวควยเกิด
เรามาทำอะไร
แล้วตอนนี้บักวีเลจหัวควยมันก็ขึ้นมาบนเรือกูแน่
กูโชค
ๆมา ขึ้นเลยให้พี่แก๊สสุดน่ารัก มันขึ้นมาอย่างไหนเกต ไปเกตพร้อมไปกันเลย ก็นี่นะรอจนกว่ารถชีวิตจริงเราจะออกไป
อยู่สวนสัตว์
รอทำไมวะ เดี๋ยวรอรถชีวิตจริงเราออกก่อน เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รถชีวิตจริงเราออกเลยนะท่านผู้ชม เอาล่ะตอนนี้รถเราออกแล้วออกให้พี่แก๊สได้ไปกันเลยวู้ ออกที่ไหนวะทำไมรถยังไม่ออก
คนครบหรือเปล่า
เอาเป็นว่าน่าจะออกแล้วแหละ ไปท่านผู้ชมตอนนี้เราจะทำการขี่ Happy ghast กัน เดินทางด้วย Happy ghast วู้
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
ใช้น้อยๆนะใช้โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย ยิงทำไมว่ากระสุนกูเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือนัดเดียวยี่ ของทะเลกูจะเป็นโจรสลัด Happy ghast ให้ได้เลย <laughs> โจรสลัด Happy ghast เนี่ยมัน497426ไอ้หวยงวดกูว่าหวยงวดนี้จะออก497426เนี่ยเป็นไงช่วงผมดีไหมล่ะบอกหวยด้วยเออดีแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวนะเกดนี่อะไรวะเนี่ยดูหัวกูดิ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้ Happy ghast โอ้ no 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 เรือกูที่ลากมามันจะหลุดในเขต ขึ้นก่อน กูต้องเอา Happy ghast ขึ้นสู่ก้อนเมฆเลย Happy ghast ขึ้นก้อนเมฆเลย เดี๋ยว Happy ghast ขึ้นก้อนเมฆก่อน โอ้สูงมากเขตเออสูงมานี่แหละได้อยู่ ว่าทำไมมันเหมือนมีสาหร่ายเลยอยู่ด้านล่างวะเอ้ามึงเห็นแบบไกลกว่ากู เออเชี่ย
ขึ้นนะเพื่อน วิวกินขึ้น วิวตู้ก็มี
ทำไมมันช้าอย่างนี้วะเนี่ย
เปิดเพลงได้ยังอ่ะ เปิดเลยเปิดเลย ขออีเกม
โคตรช้าเลยเห็น
มึงจอดตรงภูเขาหน่อย
ภูเขาไหน
เขาด้านหน้ามึงแต่ตอนนี้มึงเลี้ยว กูเลยหาไม่เจอแล้วมึงก็จะหานั่นแหละ
แค่ภูเขาด้านหน้าเหรอเพื่อนไหนภูเขาอยู่ไหน ไหนกูไม่เห็นเลย
มึงก็กดอันนี้สิกดเปลี่ยนมุมมองมุมคนที่หนึ่งอะ
คีย์บอร์ดอยู่กับกูเราเอ้ยไอ้โต้
เยี่ยมจริง
ว่าทำไมภาพกูเป็นอย่างนี้วะ
โดนล่าโต้โดนล่า
เห็นแล้ว โอ้วิวมึงไกลกว่ากูไอ้เหี้ย
เอาดิไม่ไหวแล้ว
มาถึงแล้ว
โต้ใส่มานี่โต้
ถึงแล้วเห็นลงเลยลงแล้วกูปล่อยมึงลงที่เกาะนะ
ตายยังไงไว้เลย ไอ้เหี้ยมันตายยังไง ข้างหลังมีคีย์บอร์ด
อ่ะลงเลยเห็น
แค่ของคน
ราว มันจะฆ่าแก๊สกู สร้างจริงดิเข็มเล็กขนาดเนี้ยมึงจะสร้างทำไมวะ ไม่เป้าหมายเราคือการผจญภัยอย่างเดียวเว้ยเราจะไม่มีการนี่ละ ไม่มีการปักหลักอยู่อีกแล้ว ทำไมกูรู้สึกเหมือนตรงนี้มันถูกตัดขาดอย่างเงี้ยไม่ต้องถูกแบบตัดออกอะมันถูกแบ่งมันถูกผ่าครึ่งไงก็ไม่รู้ เหมือนมันถูกผ่าครึ่งเลยนี่กูมาขุดเนี่ย
ไปอีกแล้ว วิวเปิดให้มัน เปิดแล้ว มาเปิดแล้ว เกลียดพูดเลย มันไม่ใช่สีนี้นะมัน
นี่มาขุดกูมาขุดหินเว้ย
กูอยู่ตรงนี้
อย่าขึ้นตรงเรือนะเขตอย่าขึ้นตรงเรือนะ เขตขึ้นเทพี่เกตเร็วไปไปกันต่อ เอ้ยขึ้นตรงกู
กูต้อง
มีทำไมอ่ะ
เสร็จแล้ว
ก็ยิงนี่มันใกล้ตายแล้วเต้า
โอเคถ้ามึงจะขุดแรกกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเกดบาย
แล้วมึงจะมาชมกูทำไม
ฟิวฟิวชูฟิว
มันก็ได้ปะ
ฟิวชู
ไปไม่ก็ไป
เออขุดไปเถอะขุดไปเถอะเหี้ย เออขุดก็ขุดว่าขุดเลย
ไม่ขุดแล้วไม่ขุดแล้ว โหลดเหี้ย โอเกมค้าง
จากอะไรกันเยี่ยมไม่ได้ค้าง เยี่ยม